จ้ะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนต่อจากเมื่อคาบที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่ารอบนี้จะออกแนวโจทย์ปัญหา อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ร้านขายปากกาสีแดง สีดำ สีน้ำเงิน โดยที่อัตราส่วนของจำนวนปากกาสีแดงต่อจำนวนปากกาสีดำเป็น แปดต่อสาม อัตราส่วนของจำนวนปากกาสีดำต่อปากกาสีน้ำเงินเป็น สี่ต่อห้า จงหาอัตราส่วนของปากกาสีแดงต่อปากกาสีดำต่อปากกาสีน้ำเงิน อ่ะ มาวิธีทำ วิธีทำ อ่ะ ให้หนูเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดก่อนเนาะ สิ่งที่โจทย์กำหนดอันแรกก็คืออัตราส่วนของปากกาสีแดง อัตราส่วนของปากกาสีแดง ต่อปากกาสีดำ เป็น แปดต่อสาม ต่อมา โจทย์กำหนดอะไรอีก อัตราส่วนของปากกาสีดำต่อปากกาสีน้ำเงิน เป็น สี่ต่อห้า โอเคเนาะ ต่อมาโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการอัตราส่วนของปากกาสีแดง ต่อปากกาสีดำ แล้วก็ต่อปากกาสีน้ำเงิน อ่า เช่นเคย มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดชุดแรกก่อนเนาะ แดงต่อดำเป็น แปดต่อสาม อ่ะ ก็เขียนเลย แปดต่อสาม ต่อมาชุดที่สอง ดำต่อน้ำเงิน อ่ะ ดำต่อน้ำเงิน ดำเป็นสี่ น้ำเงินเป็นห้า อ่ะ มาดูตัวร่วมของเรา ตัวร่วมของเราคืออะไร อ่า ก็คือปากกาสีดำก็คือ สามต่อสี่ เพราะฉะนั้นให้หนูไปหาอะไรคะ คอรนอของ สาม กับ สี่ ซึ่งคอรนอของ สาม กับ สี่ ก็คือ สิบสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้น สาม เปลี่ยนเป็น สิบสอง คูณอะไรดี คูณสี่ คูณแค่ตัวหลังไม่ได้ คูณตัวหน้า เหมือนกันจ้ะ สี่ ทำให้เป็น สิบสอง ก็คูณกับ สาม คูณแค่ตัวหน้าไม่ได้ ต้องคูณตัวหลังด้วย อ่า เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้แล้ว แปดคูณสี่ แปด สี่ สามสิบสอง ดำเป็น สิบสอง สีน้ำเงิน เท่าไหร่ลูก ห้า สาม สิบห้า เพราะฉะนั้นตอบได้เลย อัตราส่วนของปากกาสีแดงต่อปากกาสีดำต่อปากกาสีน้ำเงินก็คือ สามสิบสอง ต่อ สิบสอง และต่อ สิบห้า ไม่ยากเนาะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่สอง การทำขนมต้องใช้อัตราส่วนของแป้ง แป้งต่อน้ำตาลต่อน้ำเป็น สองต่อสามต่อหก เขาบอกว่าถ้าต้องใช้น้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม จะต้องใช้แป้งและน้ำตาลเท่าไหร่ ไม่ยาก ไม่ยาก วิธีทำ อ่ะ ข้อนี้โจทย์ต้องการอะไร แป้งและน้ำตาล แต่เขาบอกมาหมดแล้วว่า แป้งต่อน้ำตาล ต่อน้ำ แป้งมีสอง น้ำตาลมีสาม น้ำมีหก แต่โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่า น้ำมีหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ตอนนี้น้ำเรามีเท่าไหร่ มีอยู่หก น้ำจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบได้ยังไง เพิ่มขึ้นเนาะ เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ หนูก็ลองหารดู หนึ่งร้อยยี่สิบตั้ง หารหก หกอะไร หกสองสิบสอง หกอะไรได้ศูนย์ หกศูนย์ได้ศูนย์ แสดงว่าน้ำต้องเพิ่มมากี่เท่า อ่า เพิ่มมา ยี่สิบ เท่า แสดงว่าน้ำต้องคูณ ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ น้ำตาลก็ต้องเพิ่มมา ยี่สิบ แป้งก็ต้องเพิ่มมา ยี่สิบ เท่าเหมือนกัน อ่ะ สุดท้ายแล้ว ได้ สี่สิบ น้ำตาลได้ หกสิบ น้ำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้แล้วว่า แป้งต้องใช้ สี่สิบ กรัม น้ำตาลก็ใช้ หกสิบ กรัม จบ ง่ายๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ